ปีเยาวชนเพื่อนคู่คริสต์ Journey Together with Christ ได้เริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2020 โอกาสครบรอบ 1 ปี ที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเยือนประเทศไทย และร่วมถวายพิธีบูชาขอบพระคุณร่วมกับพวกเราเยาวชน จากเหตุการณ์นั้นเอง จึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปีเยาวชนขึ้นมา เพื่อให้พระศาสนจักรไทยได้หันมาให้ความสนใจในงานอภิบาลเยาวชนมากขึ้น โดยกิจกรรมวันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายน 2020 ในระดับชาติ แผนกเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรี พร้อมกับน้องๆเยาวชนจากวัดพระฤทัยพระเยซูเจ้าศรีราชา ได้เป็นตัวแทนเพื่อร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเปิดปีเยาวชน และรับกางเขนเพื่อนคู่คริสต์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีเยาวชนจากสภาพระสังฆราช เพื่อใช้สำหรับจาริกไปยัง 11 สังฆมณฑลและองค์กรต่างๆ ช่วงบ่ายได้มีกิจกรรม Youth Voice เพื่อให้ตัวแทนเยาวชนในช่วงวัยต่างๆ ได้ออกมาแสดงความคิด แบ่งปันฝันของตนเอง เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆเยาวชนด้วยกัน วันที่ 23-24 พฤศจิกายน แผนกเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรี ได้จัดการประชุมคุณพ่อจิตตาภิบาลและผู้ประสานงานเยาวชนทั้ง 5 แขวง เพื่อประชุมสำหรับกิจกรรมต่างๆในปีเยาวชนที่กำลังจะเกิดขึ้น การเปิดปีเยาวชนในระดับสังฆมณฑลจันทบุรี จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 19 ธันวาคม 2020 ณ วัดพระฤทัยพระเยซูเจ้าศรีราชา โดยบิชอปซิมิโอสิริพงษ์จรัสศรี และมีคุณพ่อจิตตาภิบาล และน้องๆเยาวชนทั้ง 5 แขวงมาร่วมในพิธีเปิด ในพิธีการเปิดปีเยาวชนระดับสังฆมณฑล เริ่มต้นด้วยพระสังฆราช พระสงฆ์จิตตาภิบาลเยาวชน แบกกางเขนเพื่อนคู่คริสต์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีเยาวชน ส่งต่อให้เยาวชนทุกคนที่ร่วมพิธีเปิด และแบกกางเขนนี้ส่งต่อไปเรื่อยๆ จนถึงบริเวณหน้าพระแท่น ซึ่งการส่งกางเขนลักษณะนี้ เป็นสัญลักษณ์เพื่อให้เยาวชนทุกคนได้ใกล้ชิด และสัมผัสกับพระเยซูเจ้า และร่วมเป็นหนึ่งเดียวกันในการส่งต่อกางเขนไปสู่เพื่อนรอบๆข้าง ด้วยความรักต่อไป กิจกรรมในช่วงบ่าย ได้มีการจัดกิจกรรมกีฬาเยาวชนสัมพันธ์ เพื่อสร้างมิตรภาพและความเป็นหนึ่งเดียวกันให้เกิดขึ้น ระหว่างเยาวชนแขวงต่างๆในสังฆมณฑล ท่ามกลางสถานการณ์โควิด-19 ที่กำลังระบาดหนัก ทางแผนกเยาวชนได้พยายามเดินทางออกไปเยี่ยมเยียนเยาวชนตามวัดต่างๆ เป็นกลุ่มเล็กๆ ร่วมถวายพิธีบูชาขอบพระคุณ ภาวนา พบปะกับเยาวชนตามวัดต่างๆ เท่าที่สามารถจะทำได้ ในระดับวัดต่างๆ ได้พยายามสร้างพื้นที่การทำงานให้กับเยาวชน ให้เหมาะสมกับวัยของพวกเขา เช่น การช่วยมิสซา อ่านบทอ่าน การขับร้อง โดยให้เยาวชนได้มาวัด มาช่วยงานของพระศาสนจักรท้องถิ่นของตน
ในช่วงเดือนมิถุนายน เป็นเดือนที่กางเขนเพื่อนคู่คริสต์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของปีเยาวชน ได้เดินทางมาถึงสังฆมณฑลจันทบุรี ได้มีการจัดพิธีบูชาขอบพระคุณในรูปแบบออนไลน์ขึ้น เพื่อให้เยาวชนได้ร่วมรับไม้กางเขน เพื่อใช้สำหรับจาริกไปยังวัดต่างๆทั้ง 5 แขวง จุดประสงค์ของการจาริกไม้กางเขนเพื่อนคู่คริสต์ คือการนำพระเยซูเจ้าไปอยู่กับเด็กๆและเยาวชน เพื่อให้เด็กๆและเยาวชนได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าผ่านทางไม้กางเขนนี้ โดยมีกิจกรรม คือ ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ร่วมกันภายในชุมชน การรับศีลอภัยบาปแบบเยาวชน โดยเป็นการแก้บาปแบบที่ให้เยาวชนได้เล่าเรื่องที่ตนไม่สบายใจ ทุกข์ใจต่างๆ กับพระสงฆ์ในที่แก้บาป เสมือนพระสงฆ์คนนั้น คือพระเยซู ที่เป็นเพื่อนของพวกเขา อีกทั้งยังมีการภาวนารอบกางเขน ที่เป็นเวลาสงบสงบ ให้เยาวชนได้อยู่กับพระเยซูเจ้า และร่วมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ โดยการจาริกไม้กางเขนเพื่อนคู่คริสต์นี้ ได้เดินทางไปวัดต่างๆ ที่เป็นตัวแทนในแต่ละแขวงทั้งหมด 5 แขวง คือ วันที่ 6 มิถุนายน ได้เดินทางไปที่แขวงปราจีนบุรี วัดอารักขเทวดาโคกวัด จังหวัดปราจีนบุรี วันที่ 13 มิถุนายน ได้เดินทางไปที่แขวงสระแก้ว วัดนักบุญเบเนดิกต์เขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว วันที่ 20 มิถุนายน ได้เดินทางไปที่แขวงศรีราชา วัดพระหฤทัยพระเยซูเจ้าศรีราชา จังหวัดชลบุรี วันที่ 27 มิถุนายน ได้เดินทางไปที่แขวงหัวไผ่ วัดแม่พระประจักษ์ที่ลูร์ดบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทรา และวันที่ 4 กรกฎาคม ได้เดินทางไปปิดการจาริกไม้กางเขนเพื่อนคู่คริสต์ที่แขวงจันทบุรี อาสนวิหารพระนางมารีอาผู้ปฏิสนธินิรมล จังหวัดจันทบุรี
ในระหว่างปีเยาวชน ทางแผนกเยาวชนสังฆมณฑลจันทบุรี ได้ทำการสัมภาษณ์เยาวชนตามแขวงต่างๆ เพื่อรับฟังความคิดเห็นของเยาวชน เพื่อจะได้ทราบถึงความคิดเยาวชนที่มีต่อพระศาสนจักรในปีเยาวชน กิจกรรมในรูปแบบออนไลน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ รายการ Youth Voice ที่ได้พยายามใช้เสียงของเยาวชนมาแบ่งปันความคิดเห็น มานั่งพูดคุยถึงประเด็นต่างๆในสังคม โดยใช้มุมมองของเยาวชน และเพื่อให้คนรอบข้างเกิดความเข้าใจในความคิดของเยาวชนมากยิ่งขึ้น ในปีเยาวชน บทเพลงที่เป็นเพลงประจำปีเยาวชนนั่นก็คือ เพลงเราจะเดินในทางของพระเยซู ซึ่งเป็นเพลงที่เราเยาวชนและทุกคนคุ้นหูกันเป็นอย่างดี โดยเนื้อเพลงพูดถึงว่า เราต้องเดินในทางของพระเยซู และพระองค์จะทรงดูแลตัวเรา ช่วยให้เราได้ผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ และพระองค์จะอยู่เคียงข้างเราในทุกๆเหตุการณ์ของชีวิต ในปีเยาวชนปีนี้ที่กำลังจะผ่านไป สิ่งหนึ่งที่ได้ทำควบคู่กับการอภิบาลเยาวชน ก็คือ การทำให้บุคคลที่อยู่รอบข้างเยาวชน ได้เห็นคุณค่าในตัวของเยาวชนมากยิ่งขึ้น เข้าใจเยาวชนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว สภาภิบาล คุณพ่อ ซิสเตอร์ ขอให้พวกเราร่วมเป็นกำลังใจ และภาวนาให้กับเยาวชนที่เป็นลูกหลานในชุมชนของเรา เพื่อพวกเขาจะได้เติบโตขึ้นมาเป็นคริสตชนที่ดีตามที่พวกเราได้คาดหวัง เพราะพระศาสนจักรในอนาคตเป็นของพวกเขา